เขาคือคนรักที่มาส่งเสริมชีวิตคุณในเรื่องใด ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ คนที่คุณกำลังคบด้วยคุยด้วยนะคะ ว่าเขาจะเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณในด้านใดนะคะ The World นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเหมือนกันนะคะ สองเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ ตัวเขานะคะน่าจะอยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะ เป็นโลกทั้งใบของคุณเนาะ แล้วก็เป็นอนาคตที่สดใส เป็นความร่าเริงของคุณนะคะ เป็นคนที่คอยเตือนคุณนะคะ ให้คิดพิจารณาให้มีความรอบคอบนะคะ ในการตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ปล่อยมือจากคุณนะคะ เป็นคู่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณในทุกๆสถานการณ์นะคะ พลังงานของเขาดีมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ปล่อยมือจากคุณเนาะ ไม่ว่าจะตอนทุกข์นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะตอนสุขด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ พลังงานของเขา เขาจะส่งเสริมคุณในด้านใดอีกนะคะ The Moon นะคะ ไม่ว่าในเวลาที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกกลัว รู้สึกวิตกกังวลนะคะ คุณรู้สึกท้อแท้ในใจนะคะ เหมือนว่าชีวิตไม่ดีขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัดนะคะ เขาจะคอยเป็นคน support แล้วก็ผลักดันคุณให้คุณมีแรง แล้วก็กำลังใจที่ดีในทุกๆวันนะคะ เป็นพลังให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้านะคะ เป็นทั้งคนที่กุมมือคุณไว้นะคะ ตอนที่คุณรู้สึกแย่ ท้อแท้ หมดกำลังใจ มีความไม่กล้า มีความประหม่านะคะ หรือตอนที่รู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรเหมือนดังที่คุณหวังนะคะ เขาจะเป็นคนคอย support ให้กำลังใจ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ ให้คุณได้มีแรงที่จะก้าวต่อแล้วก็ทำต่อไปนะคะ แปดไม้เนาะ เรามาดูกันต่อนะคะแปดเหรียญนะคะ The Hierophant นะคะ เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะคะ คอยเป็นที่พักพิง เป็นที่พึ่งพิงนะคะ เป็นบ้านที่อบอุ่นให้กับคุณนะคะ The Hierophant เนาะ เป็นความรักดีๆให้กับคุณนะคะ พลังงานของเขามาทั้ง The Emperor นะคะ The Hierophant แล้วก็ King ถือถ้วยนะคะ เขาน่าจะอยากส่งเสริมคุณด้านจิตใจด้านกำลังใจให้คุณมีแรงที่จะก้าวต่อนะคะ สำหรับความรักแล้วนะคะ เขาไม่ได้อยากให้คุณเป็นทุกข์หรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับความรักนะคะ เขาอยากให้คุณรู้สึกดีขึ้น มีแรง มีกำลังใจที่จะทำในแต่ละวันนะคะทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะ เขาไม่ได้อยากเป็นตัวปัญหาหรือทำให้การรักกับเขาหรือว่ามีความรักกับเขาเป็นตัวถ่วงหรือว่าทำให้ชีวิตของคุณไม่ก้าวหน้านะคะ พลังงานของเขานะคะ มีทั้งความรักความห่วงใยความปรารถนาดีให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขานะคะ คืออนาคตของเขาคือเป้าหมายของเขานะคะ คือเป้าหมายในคือเป้าหมายในชีวิตของเขาเลยนะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณ หรือว่ามีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ เพราะว่ามาทั้ง The Emperor นะคะ The Hierophant แล้วก็ King ถือถ้วยด้วยนะคะ The World ก็หมายถึงคนที่ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะคะ รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะคะ จะต้องรับมือยังไงนะคะ รู้ใจตัวเองด้วยนะคะ ว่าคนที่สำคัญสำหรับเขาคือใครนะคะ แปดเหรียญนะคะ เขาอาจจะให้อิสระกับคุณ ให้คุณได้ทำงานในส่วนของคุณเต็มที่ ในสิ่งที่คุณรักเต็มที่นะคะ คอย support คอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งให้กับคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณหันมาเมื่อไหร่ หรือว่าตอนที่คุณไม่สบายใจ ท้อแท้หมดกำลังใจอยากให้คุณรู้ไว้นะคะ ว่าเขาอยู่ตรงนี้นะคะ คอย support คุณเสมอ เป็นกำลังใจเป็นทุกๆอย่างให้กับคุณนะคะ สิบถ้วย คนรักของคุณคนนี้เขาจะส่งเสริมคุณในด้านใด เขาจะคอยส่งเสริมสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านจิตใจแล้วก็กำลังใจนะคะ